ตกมาแล้วแดดเจแดดแจ้ง แดดคักแดดแน่พี่น้อง ปานเพิ่นสิบ่ตกจักเทื่อ ปัดตะ บัดมื้อวานนี่เพราะว่า ตกอยู่ บัดมื้อ คือโพดคือโพแท้ บัดตกแล้วผัดแดด แจ้งปานหยัง เบิ่ง โอ้ ปานเพิ่นสิบ่ตกอีก ขึ้นไป คว่ำโปยาง บ่ได้ตัดยางมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง นี่แต่ฝนกับฝน โอ้ คันฝนก็ตก ตกโพด บัดหาตกแล้ว บัดเบิ่งแดดเพิ่นบัดนี้ ขี้เมฆก็มาห่างมาหายล่ะ จักสิตกบ่ตกบาดนี่ ลุงไลสิขึ้นไปหยอด ขึ้นไปอันคว่ำโปยาง บ่ได้ ตัดหลายมื้อ ตะ งัวก็ยืนอยู่เดิ่น เอาขึ้นมาไว้อยู่เดิ่น ไปพ้อกันอยู่ พ้อกันอยู่พุ้นล่ะพี่น้อง ป่ายาง กราบสวัสดีเด้อ สู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ กะยินดีเข้าสู่ช่องลุงไรอีสานบ้านเฮาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ลุงไรบ่มีธุระหยัง ก็เลยขึ้นมาคว่ำจอกยาง เพื่อได้ตัดมื้อแลง จักสิได้ตัดบ่ได้ตัด ไปเบิ่งนำกัน คว่ำจอกยาง มาฮอดป่ายางเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่ได้ตัดหลายมื้อ ดำปื้อๆ พี่น้อง เบิ่ง มีแต่น้ำ คว่ำจอกยาง มันจั่งสิตัดง่ายนี่ บ่มีฮอด บ่มีฮอดน้ำยางพี่น้อง หลายมื้อละ นี่ บ่มี ได้ยางด้ามมีดนี่ เว้าเพราะว่าสิขายไวๆ นี่เด้ สิได้ขายอยู่บ่พี่น้อง หลายมื้อ เนี่ย บ่มี บ่ได้ฮอดน้ำยาง โอ้ย มึงดูสิพี่น้อง ลุงว่างๆ ลุงไรก็เลยขึ้นมาคว่ำจอก โอ้ย ต้นมีต้นบ่มี นี่แล้ว อีสานบ้านเฮาพี่น้อง เวลาว่างก็มาคว่ำโป๊ะ คว่ำจอก นี่เขาเอิ้นว่าคว่ำจอก มีแต่ฝน คว่ำไว้ให้มันตัดง่ายๆ นะ หลายมื้อ ว่าฝนตกกะตก น้ำบ่หลายเด้พี่น้อง น้ำในนาน่ะบ่หลาย ตกกะตกพอส่ำนั่นล่ะ มื้อนี้ผะแดดแจ่ม แดดแด่แดดแด่คัก ปานสิเบิดฝน หาได้ตัดได้กรีดมื้อแลง มาคว่ำไว้ ยากอยู่พี่น้องเอ้ย กรีดยางนี่ก็ได้ ลำบากก็ลำบากตอนยามจั่งซี้ล่ะ ยามฟ้าตกฝนลงมานี่แหละพี่น้อง มันนั่น ยากนำบ่ได้ตัด ยากนำน้ำอยู่ในจอกยางหลาย มีแต่น้ำล้วนๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ยางคว่ำจอก บ่ได้ตัดหลายมื้อ หน้ายางดำปื้อ ป่ายางก็เริ่มฮกละ นี่คือคว่ำจอก เอาน้ำออกจากโปะ สิได้ตัดง่ายๆ มันก็ได้ยางสามมีด หมู่เขาเพราะว่าอยากขายล่ะ โอ้ย มันสิได้ขายนำหมู่เขา มันคือหน่อยแท้ ยากนำฝนนี่แหละพี่น้อง มันบ่ได้ตัด มื้อใดก็มีแต่ฝนแต่ฝน โอ้ เฮ้ย น้ำยางออกดี ขึ้นนี่ก็ไคละแม่เนาะ สิบ่ได้เอาคุถังพุ้นบ่ตรง ก็หลายอยู่ ยังหลายอยู่เด้พี่น้อง จักสิคว่ำแล้วบ่แล้วดอก ปลูกหมากนัดสับไว้นำป่ายาง จักสิได้กินบ่ได้กิน หญ้ากะหุ้ม <laughs> ลองเบิ่งพี่น้อง เอาหมากนัดสับใส่ป่ายาง ได้ปีหนึ่งละ ปลูกหลายร่องอยู่เด้พี่น้อง พี้ร่องหนึ่ง ลองเบิ่ง ทางพุ้นก็มีร่องพุ้น หมากนัด ยาวไปพุ้นละ ว้าย แดดคักแดดแน่บาดนี้ คว่ำก็ยังบ่แล้วดอกพี่น้อง ก็สิได้พัก ยังหลายอยู่ บ่ได้ตัด 5-6 มื้อ 6 คืนเลยเด้พี่น้อง บ่ได้กรีดยางนี่ ตัดบ่ต่อเนื่องหลายก็มันก็บ่ออกพี่น้อง พู้ ให้พี่น้องเบิ่ง เฮาตัดบ่ต่อเนื่องหลาย มันบ่ออก ตัดมื้อหนึ่ง สองมื้อ พอได้หยุด สามมื้อ สี่มื้อ บ่ออก ขึ้นมาคว่ำโปยางมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ขึ้นมาคว่ำจอกยาง น้ำมันขังอยู่ เพื่อว่าได้ตัดได้กรีดมื้อแลง ลุงไลก็เลยขึ้นมาคว่ำไว้ บ่แล้วซ้ำดอก ได้เล็กๆน้อยๆ เอา สำหรับมื้อนี้ลุงไลก็ขอลาไปก่อน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆกันสู่ผู้สู่คน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เอา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม